เฮ้ยมึงออกมาทำเหี้ยอะไรข้างนอกนะไม่รู้แล้วว่าไม่โควิด-19 อยู่
พูดมากว่าคุณตำรวจกูจะไม่ดูดยา
ดูดยาเหรอดูดยาเหรอมึงดูดส้นตีนกูเนี่ย
กูรู้สึกเหนื่อยเหลือเกิน
ตอนนี้ฉันไม่สามารถออกไปข้างนอกได้เลย ฉันต้องอยู่กับวัน christmas เธอต้องทำได้ เธอต้อง ทนไม่ไหวแล้วอีดอก นั่นเป็นสิ่งที่กูยังทำเหลืออยู่ ลาก่อน ไป เงียบเงียบมุนหนี กูต้องไปทำงานตอนเช้า ทำงานอย่างนั้นเหรอ อ้าว ฉันนึกว่ามันเป็นวัน ชิบหาย ชิบหายโอ้ ฮ่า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 ฉันนึกว่าจะเป็นวันคริสต์มาส
จะดียาจะดี
ตากู เย้กิน ดาดีดาดีดาดีดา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 กิน คุณตำรวจ
ฮะ
คุณตำรวจช่วยด้วย
เอาพระเจ้าหัวหน้าก็ออกมาจากบ้านโดยไม่ใส่หน้ากากด้วยอ่ะ
เฮ้ยมึงออกจากบ้านมาโดยไม่ใส่หน้ากากมึงจะติดโควิดตายหาเลยไง
โอ้เดี๋ยวไม่คุณตำรวจ
เอาสิไอ้สามันแม่งเลยสัตว์ ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
คริสต์มาส
วันนี้เป็นวัน christmas เหรอมันเป็นงึงงึงงักงัก
เอา มึงเป็นหาอะไรเขา
มันเป็นงึงงึงงักงัก โอ้หัวหน้าช่วยด้วยผมโดนข่มขืนผมโดนข่มขืนอ้าวเจ็บปากแล้วอ่ะ อ้าวตากูหัวหน้า
เสียว เสียว
โอ้ เอาแบบนี้
ไม่นะเมื่อกี้อย่าเข้ามา
มาดีมาแบบนี้
ฉันไม่อยากติดโควิดตายหาตอนนี้ เสียว
มา
ไม่เมื่อกี้ถอยไป
<laughs>
กิน เสียว
เนี่ยจะเบลอ
christmas
โฮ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 ได้เวลาแจกของขวัญให้กับเด็กน้อยแล้วโอ้โฮโฮโฮ
ไปเหี้ยเตี้ย
มึงว่าใครเตี้ยนะ
มันกำลังมา
ซานตาโอ้เมื่อกี้จะเข้ามา
มันกำลังจะมาหาผมแล้ว
อะไรกำลังมาโอ้โหนั่นมันโควิด-19 แล้วทำไมมึงไม่ใส่แมสวะไอ้ควายเอ้ยโมเก้ โมเก้นายไม่จำเป็นต้องใส่แมสหรอกเชื่อฉันเถอะฉันเป็นพระเจ้านะ
แล้วผมต้องทำยังไงครับพระเจ้า
อย่างแรกเลยโมกี้นายต้องทำตามที่ประยุทธ์บอกให้อยู่ในแต่ในบ้านห้ามออกจากบ้านอีกควายเอ้ย
พระเจ้าช่วยหาแล้วก็ไม่ได้เลย
โอ้โห
เอาหน้ากากมาเอาหน้ากากมา
โอ้โหนายสามารถทำได้โมกี้นายสามารถปราบโควิด -19 ได้โอ้ โห
นายทำได้เมื่อกี้นายทำได้
ใช่แล้วเมื่อกี้ ฮ่าฮ่าตอนนี้ไม่มีใครหยุดวัน christmas ได้แล้ว
โอ้ โหตากู
ฮ่าฮ่าตอนนี้ไม่มีใครสามารถหยุดกูได้แล้ว เฮ้ยโมกี้ฉันมีปืนและฉันจะใช้มันฆ่ามึง นี่รักษาต้นไม้ เย้ ได้โปรดอย่าโมกี้ไม่เอา มันคืออะไรฮะ ไม่ไม่ ฮ่าฮ่าฮ่าสุดมากใกล้มาก
อยากจะรีบเหรอ มามา
ไม่ไงกูเกลียดมึง
พากย์เสียงภาษาไทยโดย Hell sector mic TV ขอบพระคุณที่รับชมคลิปผมนะครับผมอยากให้ผมพากย์อะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยนะครับผมสำหรับวันนี้บายจ้า